สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Car Modification แหล่งรวมรีวิวรถใหม่ล่าสุดข่าวสารยานยนต์และการแต่งรถที่น่าสนใจหากคุณรักรถยนต์อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถรุ่นใหม่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อครอบครัวโดยเฉพาะ นั่นคือ Toyota Minivan สองพันยี่สิบหก ที่มาพร้อมการออกแบบใหม่หมดจดความสะดวกสบายเต็มคันและเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดในคลาสมินิแวนรุ่นนี้เรียกได้ว่ายกระดับมาตรฐานใหม่ให้กับรถครอบครัวในอนาคตเลยทีเดียว เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Toyota Minivan สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับโฉมใหม่ทั้งหมดไฟหน้าเลดดีไซน์เพรียวบางทันสมัยผสานเข้ากับกระจังหน้าที่หรูหราและโดดเด่น ฝากระโปรงหน้าโค้งมนและเส้นสายตัวถังที่ให้ความรู้สึกหรูหราแต่ยังคงความโฉบเฉี่ยว ข้างตัวรถติดตั้งประตูสไลด์ไฟฟ้าใช้งานสะดวก โดยเฉพาะสำหรับครอบครัวที่มีผู้โดยสารหลายคนล้ออัลลอยขนาด สิบแปดถึงยี่สิบ นิ้วช่วยเพิ่มความพรีเมียมส่วนด้านท้ายออกแบบไฟท้ายเลดแบบเต็มแนวกว้างให้ความรู้สึกล้ำสมัยและโดดเด่นยิ่งขึ้น เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารจะสัมผัสได้ถึงความกว้างขวางและการจัดวางที่เน้นความสะดวกสบาย Toyota Minivan สองพันยี่สิบหก รองรับผู้โดยสารได้ เจ็ดถึงแปด ที่นั่งเบาะนั่งถูกออกแบบให้สบายและสามารถปรับเอนได้หลายระดับ รุ่นท็อปมาพร้อมเบาะกัปตันซีทอแถว สอง แบบปรับไฟฟ้าพร้อมที่วางขาในตัวเพิ่มความสะดวกสบายสูงสุดคอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ สิบสี่ นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาพร้อมระบบเสียงระดับพรีเมียม เจ บี แอล ที่มอบประสบการณ์ความบันเทิงเต็มอรรถรส ผู้โดยสารด้านหลังยังเพลิดเพลินไปกับหน้าจอความบันเทิงขนาดใหญ่ที่ติดตั้งบนเพดาน รองรับการเชื่อมต่อหลากหลายรูปแบบ เหมาะกับการเดินทางไกลทั้งครอบครัว ในด้านสมรรถนะ Toyota Minivan สองพันยี่สิบหก มีทางเลือกหลายแบบเริ่มตั้งแต่เครื่องยนต์เบนซินสี่สูบที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ไปจนถึงเวอร์ชันไฮบริดและปลั๊กอินไฮบริดที่เน้นทั้งความแรงและความประหยัดน้ำมัน เทคโนโลยีไฮบริดของโตโยต้าขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและประหยัดเชื้อเพลิง ทำให้มินิแวนรุ่นนี้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและคุ้มค่าต่อการใช้งานระยะยาว นอกจากนี้ยังมาพร้อมโครงสร้างที่ปรับปรุงใหม่เพื่อการขับขี่ที่นุ่มนวลเงียบและมั่นคงขึ้นเสริมด้วยฉนวนกันเสียงรอบคันลดเสียงรบกวนจากถนนแอร์และลมภายนอก ทำให้การเดินทางใกล้ของครอบครัวเป็นไปอย่างผ่อนคลายมากกว่าเดิม เรื่องความปลอดภัย Toyota Minivan สองพันยี่สิบหก ติดตั้งระบบ Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ รุ่นล่าสุดครบทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบตรวจจับจุดบอดและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา สำหรับราคาจำหน่ายแม้ยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่า Toyota Minivan สองพันยี่สิบหก จะมีราคาเริ่มต้นราว หนึ่งจุดสอง ล้านบาทไปจนถึงกว่า หนึ่งจุดหก ล้านบาทในรุ่นท็อป ซึ่งถือว่าแข่งขันได้อย่างดีเมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาด สรุปแล้ว Toyota Minivan สองพันยี่สิบหก คือรถครอบครัวที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ที่หรูหรา สมรรถนะที่ทรงพลังและประหยัดเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและความปลอดภัยเต็มรูปแบบไม่ว่าคุณจะใช้งานในเมืองหรือเดินทางไกล รถคันนี้ก็พร้อมตอบโจทย์ได้อย่างสมบูรณ์ นี่คือทั้งหมดขององค์การรีวิว Toyota Minivan สองพันยี่สิบหก หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Car Modification เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่และเทรนด์การแต่งรถสุดล้ำ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า